สวัสดีครับ สวัสดี พี่น้องชาว YouTube ครับ อยู่กับช่องเล็กนอกครับผม อยู่กับบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับ ถ้าใครที่ เคยพอคลิปผมนี่ แถวนี้ผมจะหว่านหญ้าลูซี่ไว้ครับ หว่านไว้ตั้งแต่ ปลายฝนปีแล้วครับ แต่แต่วันนี้มันยังมางอกเลยนะ อันนี้มันมางอก หน้าฝนปีนี้ครับ งอกขึ้นมาหนักอยู่ หว่านซ้ำแหมรอบหนึ่งปีนี้ก็น่าจะเต็มพื้นที่พอดีครับ กลายเป็นแปลงเล็มเลยที่แรกว่าจะ ไถครับ แต่คงไม่ได้ไถละมันก็งอกอยู่ครับเพราะวานแบบไม่ได้ไถนะ แต่ปล่อยงอปล่อยควายลงมากินก่อน แล้วก็จะตัดหว่านทำไมครับ หว่านซ้ำ ทำรอบหนึ่งให้มันแน่นๆไปเลย เอาไว้เป็นแปลงแปลงปล่อยครับนี่ ปล่อยลงได้ถึงวัวถึงควายครับ หญ้ารถสีนี่มันทนครับ หน้าที่ก็ประมาณสัก สองงานปลายสามงานนะครับ ปล่อยเป็นแปลงเล็มไป สังเกตเห็นหญ้าเนเปียครับตอนมันแรงๆนี่ แทบจะบ่โป่งเลย พอมันได้ฝนครับผม สูงท่วมหลังวัวหลังควายละ นี่ครับตั้งหลังนี่ เห็นน้อยจะตัดบัดตันแล้วครับ ลอยถึงลอยเลยตัดบัดตันแน่นอน หมูน้อยนี่การเจริญเติบโตก็ดีครับ อ้วนท้วนสมบูรณ์ แม่นี่ยอมรับเลยว่าแม่ตัวน้อยครับ แต่ให้ลูกดีให้ลูกงาม น้ำนมดี หมูสายเลือดชาโลเล่นี่ อันมันตัวน้อยเดียวครับ ให้ลูกมันนี่อ้วนอุกปุกเลย กินหญ้าดี ไปพุ่น ถ้ามีตัวหนึ่งโตเจือกตัวอื่นก็จะเลียนแบบครับ ไปพุ่นเร็ว ไป ปล่อยมันเล็มไปก่อน แต่ยังไม่ได้ทำพีซิ่งนะครับ รอให้หมดฝนก่อน เฮ้ย ถ้าเวลาทำพีซิ่งมันต้องปั้นหางครับ ฮอร์โมนต้องใจฮอร์โมนปั้นหางตัว มันจะโดนน้ำไปได้เนาะ ก็เลยต้องรอหน่อยครับ ไป เร็ว ถ้าบอกใครให้มัน ออกมาซอกกินก็ต้องเลี้ยงอยู่ในคอกครับ คนไหนที่เลี้ยงอยู่ในคอกแล้วทำพีซิ่งนี่จะสะดวกกว่า แต่ทางอย่างงัวปล่อยนี่ บางทีมันห้ามฝนครับ เปียกฝน มันก็จะไม่ได้ผล มันเป็นฮอร์โมนที่ซึมเข้าผิวหนัง ก็ปั้นไว้ประมาณ สี่ห้า วันครับ แล้วก็แกะออก ก่อนจะ เป็นขั้นตอนสุดท้ายของการทำฮอร์โมนนะ ตัวฮอร์โมนได้สั่งมาหมดแล้วครับ ราคาก็ขึ้นอยู่ ขึ้นเล็กน้อยครับ พอรับได้ ถ้ารอมันเป็นสัตว์คนเดียวนี่ยากของครับ ต้องให้มันเป็นสัตว์ก่อนที่จะเข้าหน้าฝนครับ เพราะว่า พอเข้าหน้าฝนปุ๊บหญ้ามันนักหญ้ามันไหลให้มันกินหญ้าล้ำ เวลามันมาเนี่ยมันจะรู้สึกว่ามันกินอย่างกระล้ำครับ มันจะกินหญ้าดี กินหญ้าล้ำ มันก็จะอ้วนเร็วครับ มันมีฮอร์โมนของตัวลูกมัน ช่วยกระตุ้นในการกิน ไอ้นี่นี่ขนเริ่มมาเลย ก็เริ่มถอดสีไปเรื่อยๆครับ กินหญ้าดีครับ คนเฒ่ามันก็จะว่ามันลึก ลึกในที่นี่ก็คือมันชอบมุดเจือกเอาไปกินหญ้า มันกินไปอิ่มครับ ก็จะมุดออกไปเรื่อยๆแหละ ต้องบางทีต้องตัวใจมันหน่อยครับ มันเป็นงอปูเนาะ กินไปมันก็ไปลงจีนหมดครับ ลงโครงสร้างหมดเลย ถ้าเป็นหญ้าลูซี่มดตึงแปลงนี่มันจะสบายขนาดเลย งัวมันมัก งัวควายมัก นี่ก็เริ่มหันเป็นหญ้าลูซี่ขึ้นมาละ ผมก็วานไว้ถึงแถวนี้แหละครับ แต่ทั้งลุ่มปุ่นมันโดนหนูกิน แต่นี่มันโดนหนูกินครับ แต่มันมาออก ตอนหน้าฝนไปแล้ว มันเป็นปลายฝนพอดี มันก็เลยมางอก นี่มันงอกกันขึ้นมาใหม่นี่ เป็นต้นไม้มัน นี่งัวควายกินไปหลายรอบแล้วครับนี่ ลงมาหลายรอบแล้ว สองสามรอบแล้ว วันนี้อากาศดีมาหน่อยนึงครับ ฝนมันมาตกช่วงเช้า ตกเมื่อคืนหมดคืนครับ เต่าแจ้ง ตกหนักด้วยนะ ปีนี้จำนวนควายกับงัวนี่ ควายจะหนักกว่าละ แต่งัวนี่จะลดลง เพราะผมขายงัวออกไป สี่ตัวละ ควายนี่ยังไม่ได้ขายเลยครับ ควายนี่ต้อง สะสมไว้ก่อน ปริมาณมันลดลง ทำให้หญ้ามันเพิ่มขึ้นครับ ปลูกหญ้าเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ กินมาตันด้วย หญ้าเนเปีย แปลงทั้งลุ่มนี่ก็งอกขึ้นมาแล้วครับ หลังจากไม่ได้ปล่อยงัวลง ถ้าปล่อยงัวปล่อยควายลงนี่เรียบร้อยครับ ตายหมดแน่นอนช่วงหน้าแล้ง นี่ครับ พลิกคืนมาละ ก็คงจะมา บ่ได้ไถปลูกหญ้าแพงโกลาละ เพราะว่าจะเอาไว้ให้ควายครับ ควายมันกินดี อันนี้อายุมันประมาณสามปีอยู่ครับ มันก็ยังเก็บได้อยู่สักสองสามปี รอไปพอสักสองสามปีนึงครับ นี่แล้วก็จะเอาขี้งัวมาใส่อยู่ ใส่ให้มันเขียวๆหน่อยครับ สุดท้ายพอเข้าหน้าฝนปุ๊บ หญ้ามันนี่จะเกิดบตันละ หญ้าเนเปียจะฮุบขึ้นสูงเลย ฮุบเจาะไปบนตัวละ ควายน้อย คนเฒ่ามันกลัวมันลึก นี่ที่เป็นว่ามันลึก โอ้มันหูเรื่อง แต่มันก็มุดไปกินหญ้าครับ มันบ่ได้ลึกอย่างอื่น มันบ่ได้จนเจ้าบ่ได้จนหมู่ หญ้าลูกสีนี่มันแตกยอดวุ้ยครับ พอแม่เก้ามันเริ่มออกลายแล้วลูกมันก็จะต่อยละ ไปออกไปทางกลางพุ่น แม่นายก็ใกล้จะ เช็คสัตว์น้ำรอบหนึ่งครับ ประมาณสิบกว่าวันนะ เช็ครอบที่สามครับเพื่อความชัวร์ แต่ก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับ มาละ นี่งอเก้าหาง งอตัวนี้เป็นงอที่เก้าหางงาม นั่น ไป ขึ้นมาเร็ว ขึ้นมา เร็ว พอไล่ตัวหนึ่งตัวหนึ่งก็จะขึ้นตัวครับเพราะว่าเฮามือมันลง ถ้าหันตัวหนึ่งลงแล้วปล่อยให้มันลงตัวอื่นก็จะเฮี้ยน นี่เป็นเรื่องธรรมดาของนิสัยงัวครับ โอ้ ถุงเงินไปหมดละ ไหลออกมาครับ มันบ่ได้โดนลวดครับมันเลยบ่กลัว ถ้าผมบ่เยอะ เพิ่นก็เยอะกันบ่จ้างครับ อันนี้คือปัญหาครับ ควายมันจะกินดีครับถ้าเอาอะไรมันปิกมันบ่ปิกแหละ ก็จะกินวนอยู่นี่แหละครับ อากาศมันเย็นด้วย มันกินน้ำกันมาหมดละ กินได้เหมือนบ้างครับตัวนี้ งัวก็เหมือนกัน มันทนครับ ทนงัวทนควายงานนี่ เวลางัวควายย่ำมันก็ จะเลือนไปตัวดิน แตกหักออกมา กลายเป็นเครือไป ตรงนี้ก็แม่นหมดแล้วครับแต่ไม่ได้ปล่อยงัวลง ผมหวานหมดแล้ว สักปีสองปีครับ มันจะแน่นขึ้น ยิ่งเขางัวให้ควายลงมากินมันอ่ะมันจะแตก หน่อออกทางข้างเรื่อยๆครับคล้ายๆแพงโกลาเลย แต่ต้นมันสูงกว่า โปรตีนก็หนักอยู่นะ หนักกว่าหญ้าธรรมชาติอยู่ครับ กิโลแปดสิบเก้าสิบครับ ซื้อมาหว่าน มีพื้นที่เล็กๆน้อยๆก็ได้ครับสักงานสองงานนี่ หว่านไว้ถ้าบ่ปลูกหญ้าอย่างอื่นนะ แล้วก็ปลูกสลับกันไปครับ ให้มันได้มีพื้นที่เดินมีพื้นที่เล็ม ปีนี้ก็บ่ฮู้ว่าจะปลูกนาแล้วเจ้าก็ เดี๋ยวปลายเดือนนี้จะลงกล้าแล้วครับ จะได้มีเวลาซับหญ้าหมู่นี้ใส่ถังใส่กระสอบไว้พอ หญ้ามันหลายครับ นี่มันปลูกไว้เมื่อปีแล้ว ปีนี้หน่อมันจะแน่นขึ้นครับ ตัวหญ้ามันจะได้หนักขึ้น ไหนจะแปลงหญ้าเก่าครับ แล้วก็จะทำแปลงหญ้าเพิ่มครับ งัวมันต้องอ้วนครับ มันอ้วนมาได้ละ ต้องตึกหญ้ามันครับ มาเร็ว ตัวนี้ก็ยังไม่ได้ผสมเดี๋ยว เดี๋ยวฉีดยาถ่ายพยาธิก่อน บรรยากาศก็กำลังดีครับ มาถึงกับฮ้อน เฮ้ย มีความแค้นกับงัว <laughs> ยามน้อยมันโดนงัวไล่ครับ คาราบาวนะ ฝังใจ <laughs> แต่มันก็ไม่ได้จนนะ มันแค่ขู่ครับ เอ้า ฝนอ่อยแล้วนี่ มันก็เหมือนแต่ครับ ฝนอ่อยละ เดี๋ยวขอจบคลิปไปเพียงแต่นี้ก่อนครับ เดี๋ยวฟ้าจะพา พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับ พบกันใหม่ครับ